สื่อการสอนแบบวิดีโอ เรื่องการเจียระไนมีดกลึง และการลับดอกสว่าน
เครื่องเจียระไนลับคมตัดเป็นเครื่องมือกลพื้นฐานชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์มาก สามารถทำงานได้อย่างกว้างขวาง เช่นใช้สำหรับลับคมตัดต่างๆ ของเครื่องมือตัดต่างๆ ได้แก่มีดกลึง มีดไส ดอกสว่าน และยังสามารถเจียระไนตกแต่งชิ้นงานต่างๆ ได้ โดยคำนึงถึงหลักความปลอดภัย
เครื่องเจียระไนลับคมตัด และงานลับคมตัดคือ ในการทำงานที่มีการตัดเฉือน เมื่อใช้งานไประยะหนึ่ง คมตัดที่ใช้จะเกิดการทื่อ ผู้ใช้จะต้องลับคมให้มีความคมอยู่เสมอ เพื่อคุณภาพของงาน ความรวดเร็วในการทำงาน เครื่องมือที่ใช้ในการลับคมตัดได้แก่ เครื่องเจียระไน
ชนิดของเครื่องเจียระไนลับคมตัด เครื่องเจียระไนลับคมตัดแบ่งเป็น 2 ชนิดคือ เครื่องเจียระไนแบบตั้งโต๊ะ และเครื่องเจียระไนแบบตั้งพื้น 1. เครื่องเจียระไนแบบตั้งโต๊ะ Bench Grinding เครื่องเจียระไนชนิดนี้จะยึดติดอยู่กับโต๊ะ เพื่อเพิ่มความสูงและสะดวกในการใช้งาน
2. เครื่องเจียระไนแบบตั้งพื้น Floor Grinding เป็นเครื่องเจียระไนลับคมตัดที่มีขนาดใหญ่กว่าแบบตั้งโต๊ะ มีส่วนที่เป็นฐานเครื่องเพื่อใช้ยึดติดกับพื้น ทำให้เครื่องเจียระไนมีความมั่นคงแข็งแรงกว่าเครื่องเจียระไนแบบตั้งโต๊ะ
1. มอเตอร์ เป็นส่วนสำคัญของเครื่องเจียระไนลับคมตัด ทำหน้าที่ส่งกำลังให้ล้อหินเจียระไนหมุน เครื่องเจียระไนลับคมตัด มีมอเตอร์เป็นรูปทรงกระบอก โดยปลายแกนเพลาทั้งสองข้างใช้จับยึดล้อหินเจียระไน มอเตอร์ส่วนใหญ่จะใช้แรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ หรือ 380 โวลต์
2. สวิตช์เครื่อง Switches มีไว้เพื่อควบคุมเครื่อง เพื่อใช้สำหรับปิดเปิดในเครื่องเจียระไนเครื่องหนึ่งอาจจะมีสวิตช์เพิ่มเติมมากขึ้นก็ได้ เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ปฏิบัติงาน
3. แท่นรองรับงาน Tool Rest ทำหน้าที่รองรับงานหรือเครื่องมือวัด และยังช่วยทำหน้าที่ประคองมือผู้ปฏิบัติงานด้วย ส่วนใหญ่ทำด้วยเหล็กหล่อขึ้นรูปหรือเหล็กเหนียว ควรตรวจสอบระยะห่างอยู่เสมอ ควรมีระยะห่างมากสุดไม่เกิน 2-3 มิลลิเมตร ถ้ามีระยะห่างมากชิ้นงานอาจจะหลุดลงไปในช่องทำให้เกิดอันตรายได้
4. แผ่นยึดกระจกนิรภัย Safety Glass ทำโดยเหล็กเหนียว ใช้สำหรับจับยึดกระจกนิรภัย สามารถปรับขึ้นลงได้ กระจกนิรภัยใช้สำหรับป้องกันเศษหินเจียระไนกระเด็นเข้าตาได้ 5. ถังน้ำหล่อเย็น Coolant Tank ใช้สำหรับใส่น้ำหล่อเย็นเพื่อช่วยลดความร้อนของชิ้นงานขณะเจียระไน 6. ฐานเครื่อง Base มีหน้าที่รองรับส่วนต่างๆของเครื่องทั้งหมด ฐานเครื่องทำจากเหล็กหล่อ 7. ฝาครอบล้อหินเจียระไน Grinding Wheel Guard เป็นฝาครอบล้อหินเจียระไนทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันอันตรายจากล้อหินเจียระไน ส่วนใหญ่จะทำด้วยเหล็กเหนียวขึ้นรูป 8. ล้อหินเจียระไน Grinding Wheels จะมีอยู่สองลักษณะ คือ ล้อหินเจียระไนชนิดหยาบ และล้อหินเจียระไนชนิดละเอียด จะยึดติดอยู่อย่างละข้างของแกนมอเตอร์ โดยจะมีล้อหินเจียระไนชนิดหยาบเพื่อเจียระไนหยาบ ช่วยให้เจียระไนได้เร็วขึ้น และอีกข้างหนึ่งจะใช้จับยึดล้อหินเจียระไนชนิดละเอียด เพื่อใช้เจียระไนผิวเรียบ เพื่อเป็นการเจียระไนขั้นสุดท้าย
การบำรุงรักษาเครื่องเจียระไนลับคมตัด 1. ก่อนใช้เครื่องเจียระไนทุกครั้ง ต้องตรวจดูความพร้อมของเครื่อง หลังใช้งานให้ทำความสะอาดทุกครั้ง 2. ถ้ากระแสไฟฟ้ามากกว่าปกติหรือไม่เต็มเฟส ห้ามใช้เครื่องเจียระไนลับคมตัด เพราะมอเตอร์จะไหม้ 3. แต่งหน้าล้อหินเจียระไนทั้งสองข้างให้สมดุล จะทำให้เครื่องเจียระไนไม่สั่นสะเทือน 4. ไม่ควรกดลับชิ้นงานเจียระไนกับผิวหน้าหินเจียระไนมากเกินไป เพราะจะทำให้หินแตกได้
5. หมั่นตรวจตราความเรียบร้อยของเครื่องเจียระไนลับคมตัดทุกจุดให้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานเสมอ หากเห็นจุดชำรุดเสียหาย ควรตรวจซ่อมทันที 6. ตรวจดูล้อหินเจียระไนว่ามีรอยร้าวหรือรอยบิ่นหรือไม่ เมื่อล้อหินเจียระไนไม่คม ควรทำการแต่งหน้าหินเจียระไนใหม่ 7. ควรตรวจสอบระยะห่างของแท่นรองรับเป็นประจำ โดยควรให้มีระยะห่างมากที่สุดไม่เกิน 3 มิลลิเมตร เพื่อป้องกันชิ้นงานหรือเครื่องมือตัดหลุดเข้าไปในระหว่างล้อหิน 8. หลังเลิกใช้งานทุกครั้ง ควรปิดสวิตช์และทำความสะอาดเครื่องเจียระไนสม่ำเสมอ
เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเจียระไนลับเครื่องมือตัด ใบวัดมุม Angle Protractor ใช้สำหรับวัดมุมของเครื่องตัด เช่น มีดกลึง มีดไส้ สามารถวัดมุมได้ตั้งแต่ 0 ถึง 180 องศา
การลับดอกสว่าน 1. ดอกสว่านมีความจำเป็นที่ต้องนำมาใช้งานมากในงานช่าง ช่างทุกคนควรจะต้องลับดอกสว่านให้เป็น ดังนั้นเพื่อที่จะสามารถลับดอกสว่านได้เมื่อมันไม่คม 2. ดอกสว่านทำจากวัสดุหลายชนิด เช่น High Carbon Steel High Speed Steel 3. ดอกสว่านจะมีดอกสว่านก้านตรง ทั่วๆไปจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่เกิน 12.7 มิลลิเมตร หรือ1/2 นิ้ว และดอกจวนก้านเรียวจะมีขนาดใหญ่กว่าดอกก้านตรง 4. จะมีมุมบิดขวาที่นิยมใช้กันทั่วไป และชนิดมุมบิดซ้าย ซึ่งจะมีการใช้งานบางอย่าง เช่นเจาะรูเพื่อเอาดอกขันเกลียวที่ขาดออก เวลาเจาะจะหมุนทิศทางกลับกัน
มุมดอกสว่านจะมีมุมจิกหรือมุมรวมปลายดอกสว่าน ที่ใช้จะทั่วไปจะมีมุมจิกหรือมุมรวมปลายดอกสว่าน 118 องศา มุมหลบประมาณ 8-12 หรือ 12-15 องศา มุมลิ่มประมาณ 120-135 องศา จะมีคลิปวิธีการสอนการลับดอกสว่านให้ดูค่ะ
ในการลับดอกสว่านนะครับ เราจะทำการ บิดมือลงเพื่อที่จะให้เกิดมุมป้านให้ดอกสว่านได้องศาที่ต้องการ แล้วก็พลิกอีกฝั่งแล้วก็บิดมือลงทำเหมือนเดิมนะครับทำไปทำมาให้มีพื้นผิวที่เรียบเท่ากัน ในมุมที่นิยมใช้ก็คือ 118 องศา แล้วก็นำมาวัดกับใบวัดมุมครับผม
การลับเครื่องมือตัก 1. การลับมีดกลึง วัสดุที่ใช้ทำมีดกลึงมีหลายชนิด ในที่นี้จะขอกล่าวเฉพาะมีดกลึงที่ทำด้วยวัสดุเหล็กรอบสูง High Speed Steel ซึ่งนิยมใช้กันมากในการใช้สอนในสถานศึกษา เพราะว่ามีราคาถูก หาซื้อง่าย ซึ่งมีรูปร่างต่างๆ ดังนี้
มีดกลึงปาดหน้าใช้สำหรับปาดหน้าชิ้นงานให้เรียบ มีทั้งปาดหน้าซ้ายและปาดหน้าขวา มีดกลึงปอก ใช้สำหรับกลึงปอกชิ้นงาน ให้ได้ขนาดความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางที่ต้องการ มีทั้งมีดกลึงปลอกขวา คือกลึงจากขวามือมาซ้ายมือ หรือจากท้ายแท่นมายังหัวเครื่องกลึง และมีดกลึงปลอกซ้าย คือกลึงจากซ้ายมือมาขวามือ หรือกลึงจากหัวเครื่องกลึงมายังท้ายแท่น
ความปลอดภัยการใช้เครื่องเจียระไนลับคมตัด 1. ตรวจสภาพเครื่องเจียระไนก่อนใช้งาน 2. ห้ามใช้เครื่องเจียระไนลับมือ ในขณะที่สภาพร่างกายไม่พร้อม 3. การแต่งกายต้องรัดกุมขณะใช้เครื่องเจียระไนลับมือ 4. ต้องสวมแว่นตานิรภัยกันเศษเหล็กเข้าตา 5. การเจียระไนหลินงานควรยืนอยู่ในท่าที่พร้อมปฏิบัติงาน 6. การลับชิ้นงานกับล้อหินเจียระไนต้องจับชิ้นงานให้แน่น 7. การเจียระไนที่มีชิ้นงานขนาดเล็ก ให้จับชิ้นงานด้วยคีม 8. ขณะเจียระไนชิ้นงานควรจุ่มน้ำหล่อเย็นบ่อยๆ เพื่อลดความร้อน 9. การเจียระไนลับคมตัดชิ้นงาน ห้ามใส่ถุงมือ เนื่องจากจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อนิ้วมือของผู้ใช้ได้ง่าย 10. การเจียระไนลับคมตัดห้ามใช้ผ้ารองรับชิ้นงาน 11. การลับคมตัดชิ้นงาน ห้ามใช้หินด้านข้างลับ เพราะอาจทำให้หินแตกได้ 12. ไม่ควรก้มหน้าใกล้กับล้อหินเจียระไนเกินไป 13. เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานเครื่องเจียระไนลับคมตัด ต้องพึงระมัดระวังอันตราย ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ
สวัสดีครับ ผมนพดล องอาจนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ ฟอร์มมีดแต่ละฟอร์มที่ใช้ในการกลึงนะครับ หรือว่าในหน่วยงานเจียระไนลับคมตัด ในหน่วยการเรียนลับลมคมตัดครับ ซึ่งมีดทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด 5 ฟอร์ม มีมีดปอกผิวครับ มีดปอกผิวนี่เราจะใช้ในการลดขนาดชิ้นงาน ปอกให้เส้นผ่าศูนย์กลางลดลงนะครับ แล้วก็มีมีดปาดหน้านะครับ ซึ่งมีดปาดหน้าเนี่ย เวลาเราได้ชิ้นงานมาปุ๊บ มันอาจจะมีพื้นผิวที่ไม่เท่ากันหรือว่าขรุขระครับ เราจะใช้มีดปาดหน้าในการปรับพื้นผิวชิ้นงานครับ แล้วจะมีเป็นฟอร์มที่ 3 นะครับ เป็นมีดกลึงตัดครับ มีดกลึงตัดเนี่ยเราจะใช้ในการตัดเฉือนชิ้นงานนะครับ ต่อไปเป็นมีดตกร่องสี่เหลี่ยมนะครับ ในมีดนี้เราจะทำการเซาะร่องครับ ในการเซาะร่องงานต่างๆ จะใช้ฟอร์มมีดนี้ครับ แล้วก็มีมีดคว้านครับ จะเป็นการคว้านรูหรือว่าในการสำหรับการกลึงเกลียวครับ มีดที่ 4 ครับ สำหรับการนำเสนอของบอร์ดจะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการอธิบายฟอร์มของมีดปอกผิวนะครับ อันดับแรกก็คือจะทำการเจียระไนให้มันเป็นมุมหลบหน้ามีดนะครับ 8 องศา พอได้มุมหลบหน้ามีด 8 องศา แล้วก็จะเป็นมุมหลบข้างมีดนะครับ สีส้มเนี่ย อีก 8 องศา พอวัดแล้วจะได้เป็น 98 ปึ๊บ เราก็จะมาทำการรับมุมรวมนะครับ มุมรวมตรงนี้ต้องได้ 75 องศาครับ คือเจียระไนอย่างไรก็ได้ให้มีดมันตั้งขึ้นมานะครับ ให้มันเป็นฟอร์มที่สวยงาม พอได้มุมทั้งสามมุมแล้วปุ๊บ เราจะมาเป็นการคลายเฟสนะครับ คลายเฟส 8 องศานะครับ ทำให้มีดมันกระดกขึ้น พร้อมในการใช้งานครับ ในการปอกผิวของชิ้นงาน แต่ละชิ้นงานที่เราต้องการครับ ครับ
การลับมีดกลึงปอกคว้ามีวิธีลับดังนี้ ทำการบิดมือขึ้นด้านบนเพื่อให้หน้ามีดกลึงด้านล่างขึ้นบน ทำจนกว่าประกายไฟจะขึ้นเสมอกัน ให้พื้นผิวเท่ากันและวัดได้ 98 องศา ให้บิดมือขึ้นด้านบนให้ชิดด้านล่างก่อน เหลือช่องว่างด้านบนเล็กน้อย เพื่อให้ได้มุม 98 องศา ให้บิดมือไปทางด้านขวา เพื่อให้ล้อหินทำมุมกับหน้ามีด เมื่อเจียระไนเสร็จให้นำมาวัดมุมให้ได้ 75 องศา บิดมือขึ้นเหลือช่องว่างด้านบนเล็กน้อย เพื่อให้กินจากมือด้านล่างขึ้นบน ทำคล้ายกับมุมหลบข้างมีดเลย เมื่อลับครบทุกฟอร์มแล้วจะได้มีดปอกด้านขวาที่สวยงาม
ครับ ต่อไปเป็นฟอร์มการลับมีดแบบมีดปัดหน้านะครับ ใช้สำหรับปัดพื้นผิวชิ้นงาน หรือว่าทำให้ชิ้นงานพื้นผิวเรียบนะครับ นี่นะครับ ฟอร์มสีเหลืองนี่คือฟอร์มแรกที่เราจะต้องการเจียระไนนะครับ ก็คือเราจะรับมุม 12 องศา แล้วก็หลบมุมด้วย 8 องศาครับ จะเป็นสีเหลืองนี่ครับ แล้วก็มุมต่อไปที่เราจะทำการลับนะครับ คือมุมสีส้ม ก็คือมุมรวมปลายมีด เราจะลับให้ได้ 77 องศา และคลายเฟส 8 องศาครับ แล้วก็มุมสุดท้ายนะครับ เป็นมุมสีฟ้า ซึ่งเป็นมุมคลายข้าง เราจะคลายข้างคลายเฟสประมาณ 14 องศาครับ เพื่อให้มีดจะเป็นลักษณะแหลม แล้วเราจะทำการปาดหน้าได้คมยิ่งขึ้นครับ ครับ
มุมที่ 1 เราจะทำการลับข้างมีด 12 องศา และทำให้เกิดมุมหลบ 8 องศา ในมุมนี้เราจะทำการบิดมีดไปด้านซ้ายให้มันเกิดมุม 77 องศา และทำการหลบมุมด้านล่างขึ้นบน 8 องศา เราจะทำการเจียระไนด้านข้างให้เกิดมุม 14 องศา